ความโชคดีสิ่งดีๆ เรื่องดีๆ ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณครึ่งเดือนหลังกันยายนเป็นเรื่องของการเงิน ดูเหมือนว่าครึ่งเดือนหลังกันยายนนี้มีโอกาสว่าการเงินจะหลั่งไหลไหลมาเทมา มีโอกาสได้สะสมทรัพย์สิน มีโอกาสได้เก็บเงินเก็บทอง โอ้โห ดูจากพลังงานตรงนี้ต้องบอกเลยมีเงินไหลหลั่งไหลไหลมาเทมาเงินไหลเข้าบัญชีไม่ขาดสาย เงินไหลเข้ากระเป๋าให้มันตรงๆ ดูจากพลังงานตรงนี้มีโอกาสที่จะมีเงินถุงเงินถังเงินนะ เข้ามาในชีวิตของคุณมาแบบปังๆเลยทีเดียวขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหน่อยนะคะ ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับคุณโอ้โห ตำแหน่งหน้าที่การงานจะดีดูเหมือนกับว่าจะได้โอกาสดีๆจากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นไปได้นะว่าคุณอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง หรือได้เพิ่มเงินเดือนนะหรือได้โอกาสดีๆอะไรบางอย่างทำให้มีโอกาสทางการงานเพิ่มขึ้นและส่งผลให้มีการเงินเพิ่มขึ้นเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะผู้หลักผู้ใหญ่จะให้โชคให้ลาภหรือแม้กระทั่งในเรื่องของการเสี่ยงโชคก็ต้องบอกว่าจะได้รับจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะประทานพรให้กับคุณ ขอดูพลังงานเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งใบนะมาดูกันว่าโชคดีข่าวดีเรื่องเซอร์ไพรส์ที่จะเกิดขึ้นกับคุณคืออะไรใบนี้แล้วกันหลุดออกมาโอ้โห ชีวิต happy แฮะดูเหมือนกับว่าครึ่งเดือนหลังกันยายนเป็นช่วงชีวิตของคุณที่มันต้องบอกว่าสุขกายสบายใจอุ่นใจแล้วแค่มีเธอกับฉันรักกันตลอดไปด้วยใจที่หวังดี <laughs> ดูจากพลังงานตรงนี้ดูเหมือนกับว่ามีโอกาสทางการเงินนะการงานมั่นคงและมีโอกาสดีๆเข้ามาด้วยทำให้การเงินก็จะหลั่งไหลไหลมาเทมานะโชคลาภมีโอกาสมีอาจจะได้จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือผู้หลักผู้ใหญ่เมตตานะหรือหยิบยื่นโชคลาภให้กับคุณรวมไปถึงในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่ามีโอกาสที่จะมีความรักที่อบอุ่นหัวใจมีโอกาสที่จะได้เจอความรักดีๆนะจะเป็นช่วงเวลาครึ่งเดือนหลังที่ happy มีความสุขชีวิตสุขสบายอุ่นกายสบายใจ